สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มา พูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ คือปกติอะนุ่มเป็นคนชอบถูบ้านนะคะแล้วก็จะถูบ้านบ่อยมาก แล้วก็มีความรู้สึกว่าบางทีเนี่ยไปซื้อน้ำยาถูพื้นเนี่ยมันก็หมดเร็วเหลือเกินนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันสิ้นเปลืองอะเพราะว่าเราถูบ่อยอะค่ะ ถูแบบแทบจะทุกวันเลย ก็เลยวันนี้นะคะ มีวิธีการทำน้ำยาถูพื้นเองมาฝากเพื่อนๆนะคะ แบบบ้านๆนะคะ ไม่มีแบบว่าตัดต่ออะไรเยอะแยะนะคะ มาฝากกันสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเซฟงบนะคะ ชอบให้บ้านสะอาดชอบให้บ้านหอมนะคะ รับรองว่าหอมแน่นอน นี่ อันนี้ก็เป็นขวดน้ำ ขนาด 1,500 มิลลิลิตรนะคะ ซึ่ง นิ่มก็ ผสมน้ำยาถูพื้นเองเพื่อใช้ถูบ้านทุกวัน เนี่ย ตอนเนี้ย กำลังจะถูบ้านแล้วนะจ๊ะ ก็ พอดีนึกขึ้นได้ก็ว่าอัดวิดีโอมาฝากเพื่อนๆกันดีกว่านะคะ ก็ส่วนผสมนะคะก็จะมีน้ำ จริงๆอะน้ำจะเต็มขวดนะคะ 1,500 มิลลิลิตรนะคะ นุ่มจะใส่ ประมาณนี้นะคะ ใส่น้ำประมาณนี้นะคะ จากนั้นส่วนผสมก็จะเป็น น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ ใส่ประมาณ 100 ml ถ้ากะเป็นตามขวดนี้นะคะ กล้อง ถ้ากะเป็นตามขวดนี้นะคะนุ่มก็จะใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้แค่นี้ไม่เยอะนะคะ จากนั้นก็ใส่ สไลด์ สไลด์ใส่นิดหน่อยนะคะ ไม่ใส่เยอะ เพราะว่าถ้าใส่สไลด์เยอะเนี่ย เวลาถูเดี๋ยวเขาจะลื่นเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะเป็นฟองเอา แล้วก็ส่วนผสมอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือน้ำส้มสายชู ซันไลต์กับน้ำส้มสายชูเนี่ย นุ่มจะใส่เท่ากันนะคะ แต่ว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มนี่จะใส่เยอะกว่าส่วนผสมอื่นๆหน่อย เพราะว่าชอบความหอม อยากให้เขาหอมๆนะคะ เสร็จแล้วใส่ในขวดนี้ก็เขย่าเขย่าเขย่าให้มันเข้ากันเลยนะคะ เขย่าเขย่า เสร็จแล้วก็เทใส่ไม้ถูพื้นนี่แหละ แบบง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ถูพื้นบ้านของเรา พื้นบ้านของเราก็จะเงางาม แล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ รับรองว่าคุณพ่อบ้านเดินเข้าบ้านเนี่ยจะต้องชอบแน่นอนนะคะ ส่วนผสมง่ายๆนะคะ น้ำ 1 ขวด 1,500 มิลลิลิตรนะคะ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ ใส่ปริมาณตามที่ชอบเลยนะคะ เอาแบบชอบหอมก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องใส่ถึงขนาดครึ่งขวดนะคะ ค่ะ แล้วก็ส่วนผสมที่ 2 ก็คือสไลนะคะ สไลเราใส่นิดหน่อย เราใส่ประมาณฝาหนึ่งก็ได้ ฝาตัวน้ำยาปรับผ้านุ่มอะค่ะ ฝาขวดน้ำยาปรับผ้านุ่มอะใช้ฝาขวดน้ำยาปรับผ้านุ่มตวงก็ได้นะคะ 1 ฝานะคะ สไล แล้วก็ส่วนผสมที่ 3 ก็คือ น้ำส้มสายชูก็ใส่ 1 ฝาเหมือนกันนะคะ เทลงไปในขวดนะคะ แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่า จากนั้นนะคะ ก็เทลงไปที่ไม้ผ้าถูพื้นได้เลยนะคะ แล้วก็ถูพื้นบ้าน รับรองว่าหอม พื้นบ้านใส พื้นบ้านเงาแน่นอน ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ เอา mini heart เขาทำยังไงอะทำอย่างนี้ใช่ปะ ไงวะ วะวะ แบบนี้ บ๊ายบาย